กุศลธรรมากุศลธรรมา
ตื่นได้แล้ว
เดี๋ยวนะคะนี่ทุกคนเข้ามาทำอะไรในห้องฉันคะเนี่ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ก็มาสวดปลุกแกให้ตื่นไง นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วขี้เกียจจนตัวเป็นขนเนี่ยสะใภ้ขี้เกียจอย่างเธอเนี่ยบ้านไหนไม่อยากได้หรอก
ใช่ จะนอนกินบ้านกินเมืองเลยมั้งนางน้องสะใภ้
นี่ไข่มุกฉันแต่งงานกับเธอมาเนี่ยก็เพื่อให้เธอมาดูแลคนในบ้านของฉันนี่อะไรมานอนสบายแบบนี้ได้ยังไงอะถ้าคนอื่นเขารู้เนี่ยฉันคงอับอายขายขี้หน้าเขาไปหมดอะเขาจะหาว่าฉันเนี่ยไม่มีปัญญาสั่งสอนเมีย
นี่ทุกคนทำเกินไปหรือเปล่าคะ ฉันเพิ่งหายป่วยเองนะแล้วแถมฉันยังทำงานหนักทั้งวันทั้งคืนอีกอะวันวันหนึ่งเนี่ยฉันมีเวลานอนแค่2 ชั่วโมงเองนะคะ ฉันขอถามจริงเถอะ ทุกคนเห็นฉันเป็นลูกสะใภ้หรือว่าเห็นฉันเป็นคนใช้
โอ้โห ซีดูมันพูดสิเห็นไหมซีดูมันพูดปากดีมิสแกน
ไม่ต้อง เดี๋ยวผมสั่งสอนมันเอง ปากดีนักเหรอ
พี่เนี่ย มีสติขึ้นมาหรือยัง
ใช่ มีสติ มีสติจนตาสว่างเห็นนิสัยชั่วๆของทุกคนอะรู้ไหมตั้งแต่ฉันมาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยฉันไม่เคยมีชีวิตสงบสุขเลยสักวันอะ ล้างจานเสร็จสักที ทำไมมันเมื่อยอย่างนี้เนี่ย เอาวะ อยากเป็นลูกสะใภ้ที่ดีเนี่ยก็ต้องอดทน แต่ตอนนี้เนี่ย ขอเอนหลังหน่อยดีกว่า
ตื่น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 ไปทำข้าวเที่ยงให้พวกฉันได้แล้วเอาไป
แต่ ฉันเพิ่งล้างจานเสร็จเมื่อกี้เองนะพี่ซีแล้วพวกพี่ก็เพิ่งกินข้าวเช้าไปเองไม่ใช่หรอ ฉันของีบเอาแรงแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ ส่วนข้าวเที่ยงเนี่ยพี่ทำเองได้ไหม
ไข่มุกเผื่อไข่มุกจะยังไม่เข้าใจนะพี่เนี่ยแต่งงานออกไปแล้วถือว่าเป็นแขกใจพี่ทำได้ยังไงล่ะแถมแม่ยังบอกอีกนะว่าหน้าที่ในบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นของลูกสะใภ้ หรือว่าไข่มุกจะขัดคำสั่งแม่ผัวเหรอ
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ งั้น เดี๋ยวฉันไปอุ่นกับข้าวเมื่อเช้าไว้ให้นะคะ
เดี๋ยวก่อน พวกฉันไม่กินของเหลือแกต้องไปจ่ายตลาดแล้วก็ทำของใหม่เท่านั้นจ้ะ เอายืนมือทำไมล่ะรีบไปสิรีบไปฉันหิวแล้วนะ ไข่มุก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 
<coughs> ว่าไงพี่ซี
ฉันฝากเลี้ยงลูกหน่อยนะฉันจะไปดื่มไปดิ้งอ่ะอย่าลืมป้อนนมแล้วก็เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ด้วยนะขอบคุณจ้ะ
พี่ซีแต่ ลูกพี่เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาไม่ใช่หรอ น่าจะมีไข้นะแล้วอีกอย่างเนี่ยหนูไม่มีประสบการณ์เลี้ยงเด็กหรอกยังไม่เป็นหรอกพี่
เอางี้เธอรู้หรือเปล่าว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเป็นไข้
น่าจะ 37.5 มั้ง
นี่ล่ะนี่ล่ะเธอทำได้แบบเนี้ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์ฉันขอตัวนะเพื่อนๆต้องการตัว
เอาพี่ซีเดี๋ยวก่อนสิเอาเดี๋ยวแม่ก็มาแล้วนะไม่ร้องนะลูกนะโอ้ย เมื่อไหร่พี่ซีจะกลับมาเนี่ย
โอ้ย รำคาญเว้ย คนจะหลับจะนอนเนี่ยแล้วนี่อะไรเนี่ยเลี้ยงเด็กเป็นเปล่าวะทำเด็กร้องอยู่ได้
ก็หนูไม่เคยมีลูกนี่พี่กันแล้วอีกอย่างเนี่ยเมื่อไหร่พี่ซีเขาจะกลับมาพรุ่งนี้หนูมีทำงานแต่เช้าด้วยนะป่านนี้ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ
พอเถอะนะเลิกบ่นสักทีได้ปะทำอย่างกับว่าตัวเองเหนื่อยมากขนาดนั้นอะ
นี่แกทำอะไรหลานฉันอะฮะเอามานี่เลยนะ โอ้ลูกทำไมหลานฉันร้องไห้เสียงดังแบบนี้อะฮะ
แต่หนูไม่ได้ทำอะไรนะคะแม่ เฮ้ยแกเลี้ยงลูกฉันยังไงให้มันร้องไห้ทุกวันแบบนี้เนี่ยฮะ
ใช่แกนี่มันแย่มากเลยนะ ทำไมจับฉันทำไมฉันพูดอะไรผิด
แล้วหนูทำอะไรผิดนะคะแม่ หนูอุตส่าห์ดูแลลูกให้หนูดีพี่ซีขนาดนี้อ่ะพี่ซีเคยเห็นหนูเป็นน้องสะใภ้บ้างหรือเปล่าอ่ะ แกพูดบ้าอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกลูกซีแล้วซีทำไมเมามากอย่างนี้ล่ะลูกกันพาพี่ซีไปพักผ่อนที่ห้องสิดูสิเนี่ยเมาหนักมากแล้ว
ครับครับแม่
ดูสิเมาหนักขนาดนี้เลย พยุงไปนะ อ้าวนี่แกเอาไปเลี้ยงเลยนะแล้วก็เลี้ยงหลานฉันให้ดีๆด้วยแล้วพรุ่งนี้ก็ลางานด้วยนะเพราะซีเขาเมามากเขาคงมาทำงานแล้วเลี้ยงลูกไม่ไหวหรอกฉันน่ะจะไปดูแลซีเอง
แต่แม่คะ
มีเงินไปเที่ยวแล้วเว้ย
พี่กัน นั่นเงินอะไรอ่ะ พี่เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ
ไม่มีเงินอะไรอะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าพี่ขโมยเงินหนูมา หนูว่าละ ว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยเงินเก็บหนูหายไปไหนไม่รู้อะ
ทำไมเงินเมียก็เหมือนเงินผัวนั่นแหละทำไมฉันจะเอามาใช้ไม่ได้
แต่ว่าเงินนี้เนี่ยเป็นเงินที่หนูเก็บไว้ใช้ในอนาคตนะพี่พี่จะมาใช้สุรุ่ยสุร่ายแบบนี้ไม่ได้อะเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยหนูบอกว่าให้คืนมาไง
ไม่ เอาวันนี้ไม่อย่า
หนูบอกว่าให้เอาคืนมา
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
แม่ครับแม่ดูสิครับอีไข่มุกเนี่ยมันไม่ยอมให้ผมใช้เงินของมันน่ะ
นี่แกกล้าทำแบบนี้กับผัวตัวเองได้ยังไง
นี่มันเงินเก็บของหนูนะแม่
เงินของแกเนี่ยมันก็เหมือนเงินในครอบครัวของฉันนั่นแหละแกมาอาศัยอยู่ที่บ้านฉันฟรีๆกินฟรีอยู่ฟรีแกจะมาทำนิสัยต่ำทรามแบบนี้ไม่ได้เอามานี่
ฉันควรจะมีสติตั้งนานแล้วจะได้รู้ถึงสันดานของพวกคุณ นี่คือใบหย่า เป็นจ้ะ
แม่อีไข่มุกมันจะหย่ากับผมอะแม่ทำไงดีอะแม่
เซ็นไปเลยลูกก็ดีเหมือนกัน อย่าแล้วเราจะได้สมบัติครึ่งหนึ่งไงเล่าเดี๋ยวแม่เนี่ยจะหาผู้หญิงมาแต่งงานกับลูกเองลูกแม่ทั้งหล่อแล้วก็ดูดีมีผู้หญิงอยากแต่งงานกับลูกตั้งเยอะแยะไป
ก็จริงแม่ เออหย่าก็หย่าเว้ย
งั้นเหรอ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนเนี่ยมาเดินตามรอยขยะที่ฉันเหยียบแน่
เอาสิผู้หญิงอย่างแกเนี่ยจะทำอะไรฉันได้ฮะ
ในเมื่อการเป็นคนดีมันลำบาก ฉันก็จะลองเป็นคนเลวๆแบบพวกคุณบ้าง ทุกคนต้องได้รู้เรื่องราวชั่วๆของพวกคุณที่ทำกับฉันทั้งหมดไง มั่นใจได้เลย ว่าชีวิตของพวกคุณต่อจากนี้เนี่ย ไม่ได้อยู่สงบสุขแน่
แม่ดูมันพูดสิแม่ดูมันพูดทำยังไงดีอะแม่
แม่ต้องหาเมียใหม่ให้ผมนะแม่
โอ๊ยหยุดได้แล้วใครจะไปรู้ว่ามันคิดจะสู้อ่ะ
แม่แล้วแม่ได้ผม